สวัสดีค่ะร้อยเอกหญิงเกษณีสวัสดีนาค่ะ เป็นพยาบาลนะคะ อยู่ฝ่ายเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธค่ะ ก็โรคลมร้อนเลยปัจจัยหลักก็คือการที่เรามีความร้อนสะสมอยู่ในร่างกาย แล้วก็ระบายออกไม่ทันจนความร้อนมันสูงไปถึงจุดจุดหนึ่ง จนไปทำลายอวัยวะที่สำคัญในร่างกาย เช่น หัวใจตับไตรวมไปถึงสมอง ในส่วนของหน่วยฝึกนะคะ เวชกรรมได้ลงไปให้ความรู้แก่ครูฝึกแล้วเดี๋ยวตอนน้องทหารใหม่เข้ามาหน่วยฝึกก็จะลงไปให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ถ้าเกิดเจอน้องทหารใหม่ที่ป่วยเป็นโรคลมร้อนขณะฝึก อันดับแรกเลยคือต้องนำน้องทหารใหม่อะค่ะ เข้าที่ร่มก่อนเลย เข้าที่ร่มปุ๊บต้องถอดเสื้อผ้าออกให้หมด ก็รีบทำการเช็ดตัวลดอุณหภูมิให้เร็วที่สุดค่ะ โดยระหว่างการเช็ดตัวลดอุณหภูมิ ต้องมีคนประเมินอาการคนไข้ด้วยว่ามีสติไหมถามตอบรู้เรื่องหรือเปล่า สงสัยเป็นโรคลมร้อนหรือเปล่าค่ะ ถ้าสงสัยให้รีบนำส่งโรงพยาบาลเลยทันที แล้วก็อย่าลืมเช็ดตัวลดอุณหภูมิขณะนำส่งด้วยนะคะ ฝากถึงผู้ปกครองของน้องทหารใหม่ทุกท่านที่จะเข้ามาในหน่วยทหารนะคะ ในส่วนของการดูแลน้องทหารใหม่ที่โรงพยาบาลไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเรามีคนที่พร้อม เรามีแพทย์เฉพาะทาง นอกจากนี้เรายังมีเครื่องมือที่ทันสมัยสถานที่ค่ะ เราได้มีวอร์ด CCU ที่สามารถรับดูแลผู้ป่วยอาการหนัก เรามีการสำรองเตียงไว้ที่ ICU ค่ะ น้องทหารใหม่ปลอดภัยแน่นอน